นามของเต้ KDR เจอกับยอดทีมจาก สุพรรณบุรี ในนามของ วัยรุ่นป้ายเหลือง ช่างเฮงสุพรรณบุรี ในคู่แรกครับพี่น้อง ทนแทนทนแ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 ทน เอาแล้วครับ ไม่มีการฟาวล์ มันจะได้จบจบไป มันจะได้รู้เหลืองกันไป ว่าใครแรงไม่แรงนะพี่เอ้ย พันเมตรครับ คันแรกที่จะ เข้ารอบต่อไปครับ ขออนุญาตแจ้งรายชื่อผู้ขับขี่ Track A เครื่องจักรสีน้ำเงิน Blue Machine ฟิล์มเมืองลิง Track B เครื่องจักรสีเหลือง Yellow Machine เอ็มสุพรรณบุรี เอาวะ เอาเรื่อง ไม่ธรรมดา นี่ฮะในกล้องเป็น รถคันสีดำ ล้อน้ำเงิน สวัสดีจิโกว่าไงวัยรุ่นเฮงสุพรรณบุรีวัยรุ่นป้ายเหลืองครับ ขับขี่โดยเอ็มซิงซอกิฟ ซี ดับเบิลยู อาร์ ฮิมสุพรรณบุรีครับคอยดูแลอยู่ คู่สองสีพี่น้องมีเฮงต้องมีหิม มีหิมต้องมีเฮงครับ เจอกับบลูแมชชีน ยอดทีมจากเมืองพระพิษณุโลกเมืองสองแคว ขอเสียงกองเชียร์พิษณุโลกหน่อยครับ เอาเรื่อง ขอเสียงกองเชียร์สุพรรณบุรีหน่อยเว้ย พอกัน ก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับ กูไม่กลัวมึงมึงก็ไม่กลัวกู เจอกันในสนามครับพี่น้องกันเหมือนเดิม ขอบใจเธอมาก สนุกนะครับ ทั้งสองทีมคือพี่คือน้องกันครับ จบเกมก็คือ พี่น้องกันเหมือนเดิม เข้ารอบต่อไป พาพัง พามพัง นาทีความตื่นเต้นระทึกใจครับนี่คือครั้งแรกของโลกที่มีการแข่งขันในรุ่นนี้เวฟตลอเครื่องอวตาร เวฟตลอเครื่องอวตาร สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแดกเตอร์แท็ก วันอาทิตย์ที่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ครับ ต่อหน้าแฟนๆหมื่นกว่าคน ที่อยู่ที่นี่ และอีกหลายๆหมื่นคน ที่อยู่ทางบ้าน เฮ้ยไวไว ถ้าพร้อมแล้วเข้าไฟครับคู่แรก พร้อมกันหรือยัง พร้อมหรือยัง ยังไม่พร้อมฮะ <laughs> เว่ยเศร้าเทียน หมังสีโส คันแรกครับในโลกนี้ที่จะชนะครับ พิษณุโลก track A สุพรรณบุรี track B พร้อมพร้อมแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย ไม่มีการฟาวครับฟาววิ่งใหม่อย่างเดียวพี่เบนซ์
ครับผม
ไม่มีฟาว
อ่า
ฟาวเอาใหม่
ถ้าฟาวกลับมาเข้าเส้นกันใหม่
ใช่ฮะ เจ้าหน้าที่ครับเพิ่มเสียงไมค์ให้หน่อยนะครับ ขออนุญาตครับเจ้าที่ครับ sound check ครับ เพิ่มเสียงไมค์ให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ โหล test โหล test
ถูก
two
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ two two ทดสอบโอเคครับขอบคุณครับ ทุกอย่างแม่งเหมือนทีมงาน เอฟ วัน เลยว่ะ พุบพับพุบพับต้องวิ่งปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้เฮียเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรตั้งทรงตั้งโซ่อะไรเป๊ะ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  แม่งตื่นเต้นว่ะเฮียเอาจริงกูไม่เคยพากรุ่นเฮียนี้มาก่อนเลยเอาจริง ครั้งแรกในชีวิตกูเหมือนกันเนี่ย
ผมก็ครั้งแรกพี่
เออกูเข้าใจมึงยังมาเพิ่งมาไง
<laughs> ครับ
กูเนี่ยอยู่เป็นสิบปีกูครั้งแรกเหมือนกัน
พี่ยังตื่นเต้นเลยแล้วผมล่ะ
เออ รอเฮียอะไรฮะ
<laughs> พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ยังไม่พร้อม
<laughs> โอ้โห
พิษณุโลก สุพรรณบุรี ออกไปแล้วครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับออกตัวแบบนี้ไม่มีการฟาวล์แล้วออกนำไปก่อนในนามของสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีไม่ใช่คนดีสอกิฟสอกิฟซีดีวาตีคู่ไปติดสำหรับ KDR พิษณุโลก KDR มาแล้วเว้ย KDR มาแล้ววะ KDR มาแล้วเว้ยไอ้ไม่แน่ซะแล้วไม่แน่แล้วเว้ยเอาไงเอากันเอาไงเรียบร้อยครับเต้เต้ KDR เข้าเส้นชัย เต้ KDR เข้าเส้นชัยเหลือเชื่อ เป็นไปได้ กาบธรณีครับเต้พิษณุโลกกาบธรณีเลยฮะ โอ้โหครับช่างเอกสุพรรณครับ นิดเดียวครับ เชื่อเฉือนครับ ออกนำเป็นไปสองคันรถนะ ดูจากภาพช้าครับ ไอ้เหี้ย ไอ้สัส สุดเสียง สุดเสียง KDR ครับ โอ้โห แม่งพอเข้าเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยตีคู่กันแล้วอ่ะ ออกตัวนำมาก่อนชัดเจนครับเฮงสุพรรณบุรี และผู้ชนะ